สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ โอ้ย เป็นการให้เกียรติท่านผู้ชมมากๆนะคะ ใส่ชุดนี่ไหม ใส่ชุดนี้นะคะ มาทำงานนะคะทำงานก่อสร้างนะพี่น้องเด้อ
เร็วครับผม
นะคะ
ตัวนั้นยังไม่เข้ามาเลย
เร็วรอเรือเด้อ ไม่ใช่รอลิงเด้อ ความหมายเปลี่ยนเลยเด้
สวัสดีค่ะ
นะคะ นี่ก็
เอา บ้านเฮามันมีรอเรียอยู่บ่ มันมีแต่ลอลิงเนี่ย
รอเรือ
มันบ่มีรอเรีย
รอเรีย
เออ ครับ นี่ก็เป็นการทำงานร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
โอ้ย ระวังชุดเปื้อนอ่ะ เอากันเปื้อนไหม
บ่เอาแล้วครับ กันรุ่นนี้แล้วครับ
เพราะว่าเวลาเขาเสร็จเขาก็ใส่กางเกงที่หลัง
อ่ะ ผสม ผสม ผสม
โอ้ย ยังขาดนะ ยังขาดเนคไทนะ ยังขาดเนคไทนะนี่ นี่
มักลิ้นไม้บ่
มักลิ้นไม้นะ เอามาผูกคอนะ
โอ้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้คือพี่ไทยบ้านนอกบอกว่าชุดเก็บขยะนะคะ
อันนี้ชุดผสมปูน ชุดเฮ็ดงานครับผมขยะนะครับ
บ่
โอ้ ได้การเนาะ
ได้การเนาะนะ
โอ้ย เจียวขนาดเลย
โอ้ สุดยอดเนาะ
งาน
สอบวันนี้นะคะ
ใครของคนยืนเว้าอยู่
อ้าว ชิดโดน <laughs> ข่อยบ่โดนเด้
ปูนกับบ้านนี่ข่อยเป็นคนยกมานะ
ชิดเสียมในมือน่ะนะ
เฮ้ย ถ้าเขาย่านเสียมเขาบ่สั่งอันนั้นขึ้นมาหรอกนะ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ ความรัก
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ โอ้ เร็วมากนะคะ ฝั่งนี้นะคะ
สนุกสนานกันไปเนาะลุงพันธุ์เนาะ
นี่
ครับผม อันนี้
ช่องที่มันยังไม่เต็มเนาะ
ถ้าโอเคยังไงเดี๋ยวผมจะ
เดียวเนาะ
ถ้าโอเคยังไงผมจะตามพี่อาชีพมาเป็นคนแรกเลย
ถอดตรงก้อยเนาะ จะติดตามกันว่าถอดตรงก้อยเนาะ
โอ้ย ถ้าแบบนี้ก็คงจะเสร็จเร็วนะคะ ของพี่ตั้มนี่เป็นงานเก็บรายละเอียดเนาะ ต้องได้ตัดแผ่นกระเบื้องนะคะ ต้องได้ตัดวัดแล้วก็ตัดนะคะ
เดี๋ยวเขาจะมาหน่อย เจ้าเบิ่งเนาะ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง
เบิ่งหยัง
แต่เช้าแล้ว มุมนี่แต่เช้าแล้ว
โอ้ย เฮ็ดลองเบิ่ง เบิ่งก่อนนะ
ฮะ
เฮ็ดเองเบิ่งก่อนนะ
โอ้ย แต่เฮ็ดเองเป็นบ่ได้ยาก ยากถึงมือเราเด้
นั่นแล้ว เฮ็ดบ่เป็นก็อย่าว่า อย่าติ
ไว้ ก็ย้อนว่าคนเฮ็ดบ่เป็นนี่แหล้วค่อยมักติ
<laughs> ติบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็นติบ่ได้
บ่แม่น คนเฮ็ดบ่เป็นนี่แหละมันติดี แม่นบ่หัวหน้า อันพวกเฮ็ดบ่เป็นนี่แหละแฮงติดีครับเนี่ย
เสียงแปดหลอดอีหลีว่ะ อย่างนี้แต่เสียงสิปากแปร
เบิดหมู่นี่มีแต่เสียงผู้เดียวสิ
แม่น
บอกผู้เดียวคุ้มเลยเบิด
เออ คุ้มเบิดครับ ครอบคลุมทุกพื้นที่
บอกผู้เดียวตอบ เป็นการตอบคอมเมนต์หมดทุกช่อง
คนเดียวเสียงคุมทุกพื้นที่เลยท่านนะครับ
ดีเดย์หนึ่ง
ไล่เดียวกันบ่หรือว่าไล่
อันนี้อันฐานนี่ก็ต้องได้แก้เหรออ้วน บ่ ฐานจะไม่ให้เอาเป็นเหลี่ยมบ่ นี่นะคะ ฐาน
มาดูพี่น้องเลย
เมียถ่ายคลิปผัวเฮ็ดงาน
แก้วเงี้ยวขวัญพี่น้องเลย
ขอบพระคุณค่ะ เรียกว่า ตรงฐานนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นกลมเนาะ
ป้าบอกว่าใครช่วยงานเอามาให้อีกหนึ่งกล่อง
โอ้ขอบพระคุณค่ะ พอดีเลย
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ค่อยเอาให้พ่อค่อยแล้วอันนึงนั่นนะ <laughs> อันนี้มากินเองนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ไล่กับเบิร์
เออนั่นแหละ
ไดนาตี้ ร้อน
ไปแต่คนเดียวผู้เดียววะ
บ่ไปไดนาตี้อุดร
ไป
จังหวะอยู่ จังหวะ
ตำรวจก็ได้ไล่มา เอาตัวนี้ไปเที่ยวเอาตัวนี้ไปไล่มา
รออันนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวแล้วครับแต่ว่าก็ ติดปูนอยู่นะครับต้องมีเวลา ขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ประตูเสร็จแล้วเนี่ยนะครับรางเริงเรียบร้อยหมด นะครับ แต่มันยังติดไอ้แผ่นปูนต้องแซะออกนะครับเพราะว่ากาวไว้นะครับเดี๋ยวรอให้ลุงว่างก่อนนะครับรอให้ลุงว่างทำอะไรก่อนนะครับ
เร็วๆนี่แหละ
แต่ที่ซ้ำนี่
ใจเย็นๆนะครับนะฮะลุงแยกร่างไม่ทันครับนะฮะ
เอียงขึ้นเร็วๆเลย
ตั้งจะฟูกระเบื้องตั้งจะจุดนั้นจุดนี้ค่อยๆนะครับเดี๋ยวให้ลุงทำทีละจุดนะครับให้ลุงทำทีละจุด นะครับทำให้หมดแล้วครับนะฮะทำให้หมดเลย นะครับขอให้ลุงนานนิดนึงนะครับนี่ แกอยากเอางานกระเบื้องก่อนนะกระเบื้องเสร็จแล้วก็
กระเบื้องก็เหลือนิดเดียวเอง
นี่ก็เร่งทำช่วยกันนะช่างตั้มก็มาช่วยนะครับลุงก็ช่วยปูอีกด้าน
ชีดชีดมาตีดูมาตีดูนี่
นะครับ
มาตีมันหน่อย
ตีลูก
นี่
ลุงหัวแล้วลุงหัวแล้วคอยเห็นคอบกพร่องอีหยังก็เหลือหลายแท้อันนี้
เฮ็ดให้คนดวง
แม่น
เขาเจ้าเขาสิถามหาสร้างแล้วว่าแต่เช้าแล้ว
มาสิเมิดยาแนวหลายปานใดบ่บัดนี้ ข่อยมาตีลุง
เอาเจ้าคือบ่ตบลงอีกแน่ลุงมันบ่สูงพุ่นบ่
ท่านไล่ระดับมา
โอ้ไล่ไล่ระดับโอ้ยเพิ่นนั่นได้ไล่ระดับโอ้เจ้าดิบ่พูดเรื่องอี
แม่นบ่ โอ้ข่อยบ่รู้เนาะ
เนาะ
อ่ะ นี่นะคะ โซนนี้คือลุงปูเองเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่
เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆครับ
มันคือความหมายนะก็คืออยากให้มันเสร็จเนาะความหมายให้เสร็จ
ก็อยากให้มันได้แล้วนะครับ
อีถือแบบไม่เถียงสักค
เงียบกี้เพนบอข่อยที่ถือ
เพิ่นให้ได้ตั้งระดับ
แม่นบ่
เออ คือปูแล้วเร็วแล้วลุงไปวะบ่ได้จับระดับเว้ยว่าซั่น
แต่อาปูไปสะก้อนยังคนมาจับตำหลังเนาะ
เออ
จับระดับมันไวเลย
เออ
เอาค่อยๆเฮ็ดมันก็
คือยังพูดแล้วคือยังพญายต่ำหมดแล้วเราจับระดับ
โอ้ยพ่อใหญ่ตั้มเราจะใจเย็นใจเย็นเถอะเด้อเฮ็ดงานน่ะนะ
เออ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ เฮ็ดงานต่อ
ยังคลิปก่อนคลิปหมู่บ้านมาท่านได้ลงหลับ
เอา
เออเอาไปหันละ
ไว้อีก3 มือก่อนยังลง
เออ
กินข้าวเสร็จก็5 ทุ่ม
ให้ผู้อื่นได้เงินก่อนค่อยลง
ถ้าไปเฮ็ดฐาน
กินข้าวเสร็จ5 ทุ่มสิได้นอนกันเที่ยงคืนนี่
เฮ็ดมื้ออื่นลงมื้อนี้
เอาคู่หนึ่งไปก่อน
จะเหลือปอบอยู่
นี่นะคะ ก็ ตอนแรกเราเปลี่ยนแผนนะ ตอนแรกว่าจะไปต่อระบบน้ำก่อนนะ แต่ว่า พอดีโพะนะคะโพะ จะช่วยไปซื้อเนาะท่อน้ำให้นะคะ ก็เลย เราก็เลยมาทำตรงนี้รอเพราะว่าตรงนี้มีคนช่วยเยอะนะคะ
ย่างมากันกิน ถ้าผู้ใดว่างเนี่ยมือผู้ใดคิดบ้าน
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
โอ้ยอันนี้ประทับรอยเท้าเอาไว้เลยเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณน้ำใสนะคะ คุณกาหลงของเรานะคะ รู้สึกว่าคลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นวันเกิดคุณกาหลงหรือเปล่าวันนี้เนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ22ไหมอะ หนูได้ยินแว่วๆกับจากพี่เฟื่องนะ คุณกาหลงนะ Happy Birthday นะคะ Happy Birthday นะคะ
ของลุงก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ